เอ่อนี่ภาพที่โชว์อยู่นี่คือภาพเซตระดับนาทีนะครับ
ครับ
อ่ะครับ เราจะพบเรื่องเอ่อที่บังเอิญไม่บังเอิญนี่เกิดบ่อยมากนะครับว่าตัวที่ลงมาตรงเนี้ยหนึ่ง หนึ่งหกเจ็ดสามนะครับ ดีดขึ้นมา
ครับ
พันเจ็ดร้อย นะครับ
อืม
ถ้าภาพนี้ก็คือเอาเอาช่องแล้วกันหนึ่ง สองครึ่งสองช่องครึ่งนะครับที่เด้งขึ้นมาไอ้นี่ก็เด้งขึ้นมาประมาณสองช่องครึ่งเท่ากัน
ครับ ฮะ ครับ
เนี่ยจากนี่นะครับมาที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก เนี่ยมาที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม นะครับโดยประมาณประมาณสองช่องครึ่งเท่ากัน
ครับ ฮะ
คือระยะเด้งใกล้เคียงกันมากนะครับ
อืม
ดังนั้นโอกาสที่จะลงเลยก็มีนะครับหรือไม่ก็โอกาสที่จะเด้งขึ้นมาไม่เกิน
อืม
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ มีเยอะกว่าที่จะเกิน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเรานับคลื่นของขาลงอย่างนี้นะครับนี่ครับเราจะพบว่ามีโอกาสที่มันจะมีหยักที่ลงมาตรงนี้อีกนะครับคือยังนับแบบขาลงอยู่จนกว่าจะเกิน
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อย บวกลบ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเงื่อนไขแรกก็คือว่าถ้าหากว่าดัชนียังไม่ตีเกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยยังไม่ชัดที่จะเทรดแบบสู้ขึ้นแต่ควรจะตั้งรับแบบสู้ลงนะครับหรือว่า
ครับ อืม
wait and see การซื้อนั่นเองในตลาดขาลงนะครับแต่ถ้าเราจะสู้เนี่ยเรามอง most prob low นะครับเผื่อเวลาเล่น rebound แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่าอยู่ในระดับต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับคืออาจจะเป็นแถว
อืม
หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ กว่าจน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ปลาย
ครับ
นะครับคือประมาณเนี้ยประมาณแถวนี้นะฮะประมาณหย่อมตรงที่ผมวงกลมอยู่เนี่ยนะครับนะฮะอาจจะเป็น
อืม
หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก โดยหลักการนะครับแต่ว่ามันจะมี
ครับ อืม
basic support เก่าอยู่เยอะ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ กว่านะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ กว่า หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าโดยหลักการก็คือให้เผื่อการลงหลุดต่ำกว่า หนึ่งหกห้าหก ที่ทำ low ไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสรุปละคาดว่า
ครับ
Set Index นะครับถ้าเช้าเด้งบ่ายก็น่าจะลงนะครับและถ้าเช้าลงบ่ายก็อาจจะลงอยู่ดีนะครับก็คือสรุปแล้วเนี่ยเวลาเด้งขึ้นมาของขาลงแบบนี้นะครับชั่วคราวในระดับนาทีอย่างเงี้ยให้ขายนะครับดังนั้นกลยุทธ์ก็คือขึ้นระดับ resistance หนึ่งหกแปดสาม นะครับแล้วก็หนึ่งหกแปดเก้าอยู่ในโซน Take Profit ยังไม่พอนะครับยังขายลดเสี่ยงในพอร์ตด้วย
ครับ
นะครับถ้าถ้าเด้งนะแต่ถ้าลงเนี่ยไม่ชัดที่จะซื้อทันทีนะครับโดยโดยหลักการของเซ็ตใหญ่นะครับให้รอถ้าจะเก็งกำไรนะครับให้รอระดับต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แล้วมาพิจารณานะครับแต่ผมให้ตัวเลขไว้ก่อนว่าอาจจะเป็น หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก นะครับ
ครับ
นะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามภาพรวมใหญ่ของการถอยเนี่ยนะครับไม่ใช่การชิงซื้อเป็นการเพื่อแดนซีเรื่องซื้อมากกว่า
อืม
นะครับนะก็โดยคร่าว
คือพูดง่ายคือทรงทรงคุณกีรติให้น้ำหนักลงต่ออะ rebound เพื่อลงต่อ
ๆครับยังยังให้อย่างนั้นนะครับแนวที่จะคิดเปลี่ยนไปก็คือการเกิน
ถูกไหม
หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วอ่อนตัวหลังจะกลับมาสู้นะครับเพราะว่าโอกาสเป็นเช่นนั้นยังมีน้อยกว่าครึ่งอยู่
ครับ อืม
นะครับแต่ถ้าถามว่า โดยภาคปฏิบัติมันมีตัวที่จะพอตั้งรับได้ไหมก็มีนะครับอย่างเช่นกลุ่ม commerce บางตัวนะครับ กลุ่ม commerce มีสองตัวทีเดียวนะครับแล้วก็ กลุ่ม agri มีตัวหนึ่งนะครับกลุ่ม food มีตัวที่ขึ้นหักขึ้นมาแต่ก็ไม่ชัวร์เท่าไหร่นะครับแต่ตั้งรับได้กลุ่ม food ขนมนะครับหรือว่ากลุ่ม property ตัวหนึ่งกลุ่ม conmat ตัวหนึ่งพูดง่ายๆว่ามีรายตัวให้เล่นแต่ว่า
คือคือพูดง่ายๆคือถึงถึงแม้มองตลาดลงแต่ยังมีรายตัวให้เล่นแต่ว่าตลาดไม่ถึงขนาดแบบโอ้โหลงแล้วเละไปเลยยังมีรายตัวให้เล่น
ใช่ครับเพียงแต่ว่าราคาที่เป็นรายตัวนั้นก็เป็นราคาตั้งรับต่ำอยู่ดี
อืมอืมอืม
นะครับซึ่งอาจจะสอดคล้องกับเซ็ตระดับโน้นก็ได้นะครับนะหรือไม่ก็ได้เพียงแต่เราหาราคา support ของหุ้นเหล่านั้นแล้วก็ถ้าถามว่ากลุ่มแบงก์เป็นยังไงกลุ่มแบงก์ไม่ชัดนะครับเพราะว่า
ครับ
ลงมาตรง support แล้วแต่ก็ไม่รู้จะหลุด support ไหมเพราะฉะนั้นก็เป็นรายตัวไม่ใช่รายกลุ่มนะครับ เป็นรายตัวเลยไม่ใช่รายกลุ่มครับคุณวิทยาครับมีมีอะไรเสริมไหมครับ
ครับ
อย่างเซ็ตอ่า
อ่า เวลายังได้ครับเวลายังได้ไปได้เลยครับก็คือตอนนี้ที่คนอยากรู้นอกจาก SET Index มี SET Fifty มีราคาทองคำเพราะทองคำก็สวิงเยอะนะครับเชิญเลยครับ
ครับผม ครับอย่าง เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยหนึ่งศูนย์หนึ่งหกนะครับหนึ่งศูนย์สองหนึ่งก็เป็นแนวที่ อาจจะระวังการถอย นะครับส่วนแนวที่จะเสี่ยงซื้อ
อืม
เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยมันเป็นหลักการของ low เก่าที่ หนึ่งพัน นะครับแต่ให้เผื่อ new low ลงไปที่ หกเก้าห้าหกเก้าหก ด้วย
ครับก็คือทรงเดียวกับ
นะ
SET Index อ่ะก็คือคือต้องรอ
ใช่ครับ
new low ว่างั้นเถอะ
ให้สันนิษฐานว่าจะ new low ไว้ก่อนนะครับในตลาดที่มันเป็นแบบนี้มันก็มักจะทำแบบนี้มาเรื่อยๆหลายหลายพันครั้งในรูปแบบของโมเดลนะครับส่วนทองเนี่ยนะครับก็จริงๆแล้วถ้าเรากลับไปย้อนใน
ครับ
YouTube ที่เราคุยกัน ที่บอกว่าอย่าอย่าไม่จำเป็นต้องตั้งไล่อ่ะแล้วก็ตั้งรับสองบริเวณนะครับคุณเดชพิยา
ครับ
ปรากฏว่าทองก็ลงมาที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ และดีดขึ้นไป หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ทีหนึ่งเป๊ะเลยนะครับ
อืม
แล้วก็ในขณะที่ตอนนี้ พอถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ แล้วเนี่ยก็ลงมา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม นะครับ นะฮะ แล้วก็ดีดกลับมาวันนี้กระโดดขึ้นละเพราะฉะนั้นราคาทองก็ยังอยู่ในส่วนที่ sideway up ขึ้นไปโดยมีราคาที่จะเสี่ยงเก็งกำไรอยู่แถว หนึ่ พันแปดร้อยเก้าสิบสาม บวกลบ
ครับ
นะครับแล้วก็ส่วนราคาใหญ่เนี่ยก็คือราคาที่เราเคยพูดถึงราคาที่สองแถว หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บวกลบห้า นะครับส่วนน้ำมันเนี่ย ก็ยังคงคาดการณ์เหมือนเดิมนะครับว่าการขึ้นไปของน้ำมันเนี่ยเป็นการขึ้นชั่วคราวนะครับที่ที่อาจจะ ยืนได้ยากกว่าทองนะครับในระยะกลางคือประมาณหนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบเนี่ยอาจจะโดนลงมาถึงแปดสิบหกเลย
ครับ
นะครับในระยะสัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นทองก็เอ้ยไม่ใช่น้ำมันก็อยู่ในโซนที่น่าขายที่หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบ สิบต้นๆนะครับเช่นเอาเอาตัวเลขตรงๆก็คือหนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อย สิบสี่
ครับ
นะครับครับประมาณนี้ครับคุณเอกพิยาแล้วก็กลยุทธ์รวมก็คือขึ้นขายลงไม่ชัดเรื่องซื้อรอนิวโลครับ
ครับ
มีอะไรจะเสริมไหมครับ
เอ่อโดยทรงแล้วเนี่ยเอาคุณกีรติมองภาพใหญ่เป็นยังไงครับ คือคือแน่นอนฮะในเชิงทางเทคนิคเราไม่ได้คุยเรื่องของยูเครนเรื่องรัสเซีย แต่ว่าตอนนี้คนอยากรู้ว่าหลังจากสัปดาห์ที่แล้วที่มันสวิงเยอะลงมาเยอะ และขึ้นต่อเนี่ย เอ่อคุณกีรติตอนนี้ชัดเจนก็คือระยะสั้นให้รอ new low แล้วค่อยเล่นหนักๆนะครับยกเว้นยืนพันเจ็ดได้
ครับ ครับ
คำถามก็คือว่าในทรงใหญ่ตอนนี้ มันเหมือนปลายของรอบ หรือมันเหมือนหมดรอบแล้ว หรือมันเหมือนเอ่อจะเป็นยังไงครับ
อ๋อครับ ในทรงใหญ่เนี่ยโดยรายละเอียดเราเปิดไปที่ Set Day นะครับ
ได้ครับ
นะ ใน Set Day เนี่ย เราจะพบแนวตัวนี้
อันนี้คือ SET fifty
ขอโทษ
ครับ
อ่ะ ครับ นี่ครับ ตัวนี้ยังอย่างอยู่ยังยังยัง sideway up อยู่ใน Daily Chart นะครับเพราะฉะนั้น แนวทางนี้ลงมาทีหนึ่งแล้วเด้งนะแต่แนวทางนี้ยังอยู่เพราะฉะนั้นไอตัวที่เซตเนี่ย Daily Chart เนี่ยลงมาอีกทีหนึ่ง ก็ยังมีความหวังนะครับตราบใดที่ยังไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด
อืม
นะครับยังมีความหวังว่ายังเป็นขาขึ้นอยู่ นะครับแต่ว่าพอต่ำกว่า
อืม
หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด เนี่ยมันอาจจะมีแนวที่สองแนวนี้นะครับ
อืม
แต่ว่าแน่นอนครับต่ำกว่าเท่าไหร่มันก็มีแนวให้พิจารณาตลอดเวลาซึ่งเวลาภาคปฏิบัติมันทำอย่างนั้นไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปดูแถวนั้นแล้วค่อยไปดูอีกทีหนึ่งก็คือแถวสูงกว่า หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด บ้างเช่น หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ที่เมื่อกี้เราคุยกันแล้ว ครับ
ครับ
ก็คือแนวเดียวกันที่ว่าอาจจะต้องนับให้มันลงมาถึงห้าขาหรือเจ็ดขา นะครับในในในคลื่นย่อยตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นสรุปความก็คือว่าเซตในระยะ
อืม
ใหญ่เนี่ยนะครับ ยังยังไม่เป็นทางการที่จะบอกว่าเป็นขาลงนะครับเนี่ยภาพนี้อันนี้เราอาจจะไปคุยวันอังคารนะครับแต่อย่างไรก็ตามใน
อืม
ในความเห็นผมเนี่ยถ้าเราไม่คุยทางด้านเทคนิคนะครับเอานะครับผมคิดว่าสถานการณ์เนี่ย ยังจะมีลักษณะที่อาจจะไม่ใช่ สงครามโลกครั้งที่สามนะครับเพราะว่าโอกาสที่ คนที่จะก่อสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยมันต้อง มีความ aggressive ระดับนโปเลียนหรือฮิตเลอร์นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมพูดในกลุ่มบ่อยนะครับว่าให้เราพิจารณารอบตัวว่า กลุ่มแบบนั้นเนี่ยเป็นกลุ่มแบบไหนนะครับเมื่อเขาใหญ่โตขึ้นมามีอำนาจแล้วเนี่ยมันถึงจะทำการอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ผมคิดว่ามหาอำนาจในปัจจุบันไม่ได้ต้องการทำแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมเรียกร้องให้เราเฝ้าระวังกลุ่มที่จะใหญ่ขึ้นมากลุ่มใหม่แล้วก็เป็นกลุ่มที่
อืม
ทำการได้อุกอาจตลอดเวลา ในอนาคตนะครับครับเพราะฉะนั้นโดยหลักการและคิดว่าเซ็ตเนี่ยนะครับยังหวังว่าสูงกว่า
ครับ ฮะ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เนี่ยจะมีการขึ้นใหม่หรือว่า rebound ใหญ่แต่ถ้าต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด แล้วก็ต้องยอมรับว่ามันเริ่มมีอาการที่อาจจะเป็นขาลงระยะกลางได้
ครับ
นะครับแต่ขณะนี้ยังไม่ชัดที่จะบอกอย่างนั้นครับ
ครับอ่างั้นสั้นๆคือไม่ยืนพันเจ็ดเล่นขาลงนะฮะสั้นๆนะครับ
เอ่อ ใช่ครับใช่ครับยังเล่นขาลงอยู่ชั่วคราวนะครับ
โอเคครับ ครับ
แม้ว่าจะยังไม่หลุด หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด ก็ตามและเดี๋ยวรายละเอียดเราไปคุยพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง
โอเคครับ ได้ครับชัดเจนครับเช้านี้ครับขอบคุณครับคุณกีรติครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ